ฉุนขับปาดหน้าเปิดคลิปลุงถูกเสี่ยเบนซ์ต่อยลากลงจากรถจะให้กราบแม่ที่บ้านสำโรงตำบลสำโรงอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อไปหานายมนตรีอายุ 69 ปีหรือลุงน้อยชายที่ถูกคนขับรถเบนซ์ต่อยหน้าและลากลงมาจากรถให้กราบแม่ของคู่กรณีที่นั่งอยู่ในรถด้วยเหตุผลที่ว่าลุงน้อยขับปาดหน้าทำให้แม่ที่นั่งมาในรถคู่กรณีหัวโขกกระจกพร้อมบอกว่าถ้าเป็นวัยรุ่นจะต่อยให้ตายเลยโดยเหตุเกิดขึ้นในบริเวณร้านแห่งหนึ่งในอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนายมนตรีเล่าว่าขณะที่ตนกำลังจะเดินทางไปต่อพรบรถยนต์นั้นและได้มองกระจกหลังของรถแล้วก็พบว่ารถที่ตามมานั้นอยู่ห่างประมาณ50 เมตรจึงได้ตัดสินใจตีไฟเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวเข้าไปเพื่อจะตรวจสภาพรถก็ได้มีรถเบนซ์สีดำคันดังกล่าวขับเข้าตามมาและปาดหน้ารถของตนจากนั้นก็ได้ลงมาพร้อมกับชกต่อยเข้าที่บริเวณกกหูข้างซ้าย1ครั้งซึ่งคนที่ทำร้ายร่างกายเป็นชายอายุประมาณ50 ปีหลังจากต่อยพร้อมบอกว่าตนขับรถปาดหน้าของตนเองจึงได้ยอมยกมือไหว้ขอโทษถึงแม้ว่าตนเองนั้นผิดคิดว่าตนไม่ใช่คนปาดหน้ารถเพราะไม่อยากให้มีเรื่องและกลัวว่าชายคนดังกล่าวจะมีอาวุธและถึงขั้นทำร้ายร่างกายอีกจากนั้นชายคนดังกล่าวบอกให้ตนลงจากรถเพื่อไปกราบขอโทษแม่ของคู่กรณีที่นั่งอยู่ในรถเบนซ์ตนจึงทำตามโดยเดินไปที่รถเบนซ์และเข้าไปกราบขอโทษแม่ของชายคนดังกล่าวพร้อมถามว่าเป็นอะไรเจ็บตรงไหนหรือไม่ซึ่งแม่คู่กรณีตอบว่าเจ็บที่หน้าผากนิดหน่อยเพราะว่าหัวโขกกระจกหน้ารถตนจึงได้กล่าวขอโทษหลังจากนั้นชายคู่กรณีคนดังกล่าวได้พูดขึ้นมาว่าเห็นว่าเป็นคนแก่ไม่อยากทำอะไรมากถ้าเป็นวัยรุ่นจะฆ่าให้ตายตรงนั้นเลยพร้อมกับกล่าวว่าตนขับรถปาดหน้าจากนั้นก็ขับรถออกไปซึ่งช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นลูกค้าและพนักงานในร้านเห็นกันทุกคนแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือเพราะเกรงจะถูกชายคนดังกล่าวทำร้ายร่างกายไปด้วยแต่ไม่มีใครจดเลขทะเบียนรถไว้อีกทั้งกล้องวงจรปิดคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ยากต่อการดูป้ายทะเบียนหลังจากแยกย้ายกันตนก็ดำเนินการต่อทะเบียนรถให้เรียบร้อยก่อนที่จะเรียกหลานให้เข้ามาที่ร้านเพื่อที่จะขอดูกล้องวงจรปิดและรวบรวมหลักฐานเพื่อเข้าแจ้งความที่สภ.หนองสองห้องนอกจากนี้ตาน้อยยังชี้ให้ดูในบริเวณที่คู่กรณีชกเข้าใต้หูทางด้านซ้ายทำให้มีอาการแดงบวมจากการเข้าตรวจร่างกายไม่มีอาการผิดปกติของบริเวณจุดที่ถูกชกแต่อย่างใดทางด้านผู้กำกับสภ.หนองสองห้องกล่าวเบื้องต้นว่าทางผู้เสียหายได้เดินทางเข้ามาลงบันทึกประจำวันที่สภ.หนองสองห้องจึงได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคู่กรณีโดยการไล่กล้องวงจรปิดเพื่อที่จะติดตามจากทะเบียนรถก่อนจะนำตัวมาดำเนินคดีส่วนผู้เสียหายนั้นได้นัดสอบปากคำเพิ่มเติม